สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC Watch Talk นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงที่สุดของนาฬิกาอีกแล้วนะครับแต่วันนี้นาฬิกาจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งเป็นนาฬิกาที่อยู่ในใจของเพื่อนๆหลายๆคนแต่คำว่าที่สุดของหลายๆคนมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ นั้นวันนี้ผมขอเป็นว่าเป็นที่สุดของผมกันแล้วกันนะครับบนข้อมือของผมเนี่ยผมก็ใส่ patek philippe อยู่นะซึ่ง patek philippe เพื่อนๆก็ทราบดีว่าเป็นนาฬิกา ที่ major brand ยี่ห้อหนึ่งนะฮะซึ่งได้รับความนิยมยาวนานเป็นร้อยปีมาเนี่ยทุกวันนี้เขาก็ยังมีความนิยมแล้วก็ถือว่าเป็นนาฬิกาชั้นสูงราคาแพงแต่จริงๆแล้วเนี่ยนาฬิกา patek philippe เนี่ยสิ่งที่เขาพยายามจะถ่ายทอดสิ่งที่เป็นจุดที่เจ๋งที่สุดของเขาเนี่ย มันกลับไม่ใช่ว่า มีความโดดเด่นทางด้านรูปทรงภายนอกสักเท่าไหร่จริงๆคือเป็นการที่จะอวดถึงความประณีตในการทำงานมากกว่าแต่หลังๆเนื่องจากว่า คนทั่วๆไปเนี่ยจะนิยม นาฬิกา patek philippe ในตัวที่เป็นสปอร์ตนะฮะ Aquanaut อย่างนี้นะครับ ตัวสปอร์ตแต่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผมเนี่ย Aquanaut ดีไหม ก็สวยนะครับผมว่าเขามีความเป็นนาฬิกาสปอร์ตโดยภาพลักษณ์แต่จริงๆเนื่องจากว่า patek philippe เนี่ยเขามีความบางนะเขาใช้ micro rotor สำหรับบางรุ่นนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งบางรุ่นที่ไม่ได้ใช้ micro rotor แต่เขามีความบางดังนั้นคำว่านาฬิกาสปอร์ตสำหรับ patek philippe ผมก็บอกเพื่อนๆว่า อย่าหาทำนะฮะอย่าไปใส่ไปเล่นเทนนิส <laughs> อย่าใส่ไปตีกอล์ฟนะฮะพังนะครับนั้นมันก็กลายเป็นว่าเขามีรูปทรงที่สปอร์ตก็เลยทำให้มีคนนิยมสูงมากสำหรับนาฬิกาสปอร์ตของ patek philippe หลังๆมาเนี่ยตัว stainless steel ขายดีมากขายดีจนผมงง ก็เข้าสู่คอนเซปต์ใส่ก็สวยเก็บก็รวย <laughs> แต่ตัวทองนี่กลับไม่เท่าไหร่นะฮะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมกลับมอง patek philippe เขาเป็นความสมบูรณ์แบบทั้งศาสตร์ และศิลป์ความสมบูรณ์แบบทั้งศาสตร์และศิลป์ณที่นี้เนี่ยความหมายมันก็คือว่าเขามีความสวยงามด้านการขัดแต่งเขามีความสวยงามด้านการออกแบบและกลไกของเขาก็ proven แล้วว่ามันเป็นกลไกที่ดี โดยเฉพาะ micro rotor ของเขาเนี่ยมันมีความสวยงามมากณวันนี้เนี่ยผมเอานาฬิกาที่ผมเคยให้เพื่อนๆดูมาแล้วแต่วันนี้ผมจะมาบอกว่าเขาที่สุดของ patek philippe คือนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเพื่อนๆมองเพื่อนๆอาจจะไม่รู้สึกอะไรนะฮะแต่ถ้าเราเอาแว่นขยายมาส่องการแกะลายสวยมาก ความบางของเขา นะฮะโรเตอร์ของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างในนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันบ่งบอกความเป็นศิลปะอย่างสวยงามอย่างชัดเจนและที่สำคัญก็คือเขาตะโกนบอกทุกๆคนเลยว่านี่คือฝีมือของช่าง patek philippe ที่ทำให้คนนิยมมาหลาย generations ก็เพราะว่าเขามีความสวยงามประณีตขนาดนี้นั้นผมเลยบอกว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยที่สุดของ patek philippe เนี่ยกลับเป็นเรือนนี้กลับไม่ใช่นาฬิกาสปอร์ตที่อยู่บนข้อมือผมเพราะสปอร์ตที่อยู่บนข้อมือผมเนี่ยเขามีภาพลักษณ์ที่สวยแต่อื่นๆผมก็ถือว่ามันก็ ธรรมดา แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยถ้าไม่มีช่างฝีมือที่มีงานแกะแบบจริงๆจังๆเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้จะทำออกมาไม่ได้ นาฬิกาเรือนนี้มันสวยมากนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่เขาเป็น pink gold นะฮะเขามีความบางเฉียบนะครับเมื่อบางเฉียบแล้วเนี่ยกลไกเขา skeletonize ก็คือฉลุมองเห็น แล้วเขาก็ยังยืนการการใช้ micro rotor นี่ไม่ใช่ไขลานนะฮะนี่คือ micro rotor นะฮะ นั้นพอมันแกะสลักทุกอย่างสวยงามขนาดนี้ แล้วยังเป็นนาฬิกา automatic แล้วยังเป็นนาฬิกาที่มีความบาง ที่สำคัญก็คือเมื่อเขาจับขึ้นข้อแล้ว เพื่อนๆจะคิดว่าเขาจะสวยไหม ผมบอกเพื่อนๆเลยว่านาฬิกาเรือนที่อยู่บนตอนนี้ผมถืออยู่เนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นที่สุดเนี่ยจริงๆในอดีตผมไม่เคยมองเขาเลยนะฮะจนกระทั่งผมได้เจอกับเพื่อนเพื่อนผมท่านหนึ่งนะเขาซื้อนาฬิกาเรือนนี้มาใส่เขาก็บอกผมว่าเขาชอบมากนาฬิกาที่เป็น skeleton พอผมได้ลองใส่บนข้อมือเท่านั้นแหละในใจมันกรีดร้องฮะว่ามันสวยจริงๆนะครับพอมันกรีดร้องว่ามันสวยจริงๆเนี่ยก็ต้องหาวิธีการที่จะกลับมาครอบครองให้ได้นั้นจริงๆนาฬิกาที่ผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้เนี่ยหลายหลายเรื่องมันไม่ใช่ของผมนะครับแต่เรือนนี้มันเป็นของผมและผมมีความภาคภูมิใจที่ผมได้ซื้อเขามา เพราะผมถือว่านี่คือที่สุดของ patek philippe ในความคิดของผมนะอย่างที่บอกทั้งการแกะสลักถ้าฝีมือไม่ดีพอมันแกะสลักแบบนี้ไม่ได้นะรูปทรงที่สวยงาม บางและ micro rotor ที่ผมโปรดปรานนะพอมารวมๆกันใส่มันข้อมือแล้วเขาเหมือนกับกำไลข้อมือสวยๆ บอกเวลาได้อย่างเที่ยงตรง แล้วเดินไปไหนมาไหน ผมก็บอกกับทุกๆคนได้ว่า นี่คือ patek philippe นะ เพื่อนๆอาจจะบอกว่ามันไม่เข้าคอนเซ็ปต์ใส่แล้วสวย เก็บแล้วรวยใช่ครับ ตัวนี้เก็บแล้วไม่รวยฮะเพราะว่าเขาไม่ใช่ตัวที่ได้รับความนิยมเหมือนกับตัวสปอร์ตของ patek philippe นะฮะนั้นอาจจะราคาตก แต่ผมมองว่าถ้าเราใส่บนข้อมือแล้วมันสวย ฝีมือการทำมันดี ผมจะบอกว่าเขาเป็นนาฬิกาที่เป็นที่สุดของ patek philippe เพื่อนๆจะว่ายังไง ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ไม่เห็นด้วยกับผมก็ไม่เป็นไร แต่ผมพูดในมุมมองของผมนะถ้าเพื่อนๆไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือ SSC Watch Talk ในตอนนี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ